สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของคนลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีกันย์ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าตุลาคม หลายๆอย่างยังจะเป็นไปได้ด้วยดี จิตใจจะมีความมั่นคงสูง มีความมั่นอกมั่นใจในตนเองที่ดี แต่ควรที่จะต้องระวังคนอื่นๆนำพาปัญหามาให้ด้วยนะครับ ส่วนช่วงของวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม โดยภาพรวมแล้วถือว่าพอไปได้ด้วยดีนะครับจะมีกำลังจิตกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆดี ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม อาจจะมีโอกาสได้ออกไปท่องเที่ยว หรือพบปะผู้คนเพื่อนฝูง ทำให้มีความสุขพอประมาณนะครับ อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ ท่านควรที่จะต้องระวังมีปัญหาจำพวกเอกสารสัญญา คดีความ หรือมีคนอื่นๆมาสร้างปัญหาให้กับท่านได้ ทางแก้ไขจะอยู่ที่ความรอบคอบของท่านนะครับ หากท่านมีความละเอียดถี่ถ้วน ไม่ประมาท ก็จะผ่านปัญหาไปได้นะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าตุลาคม การงานจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีมาก การงานจะมีความมั่นคงสูง แต่งานจะเข้าตัวเยอะ ส่วนช่วงของวันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม การงานยังเป็นไปได้ด้วยดี จะมีแรงทำนู่นทำนี่เยอะ มีความก้าวหน้าและมีผลงานออกมานะครับ และในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม การงานก็ยังเป็นไปได้ค่อนข้างดี งานในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางที่บ่อยกว่าปกติ และมีโอกาสได้ไปพบปะกับผู้คนมากหรือไม่ก็เป็นงานประชาสัมพันธ์ หรืองานด้านการตลาดที่จะต้องมีการสื่อสารกับผู้คนเยอะๆนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนั้น ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคม การเงินจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีมาก มีความมั่นคงสูง ส่วนช่วงของวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม การเงินอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก การเงินอาจจะได้เข้ามาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ แต่ถ้าเป็นการหาเงินในลักษณะที่ต้องพึ่งพาคนอื่นๆ หรือคนอื่นๆเปิดโอกาสทางการเงินให้ เช่นให้ลูกน้องช่วยหาเงินให้ ให้เพื่อนฝูงช่วยหาเงินให้ หรืองานประเภทนายหน้า อันนี้ด้านการเงินมีโอกาสกลับดีแทนนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว ถือว่ายังเป็นไปได้ค่อนข้างดี จะมีแนวโน้มมีความสุขลงตัวภายในบ้านภายในครอบครัวที่มากขึ้น อาจจะได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆร่วมกันในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดตุลาคม และเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวจะดีเป็นพิเศษในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคม ซึ่งจะเป็นช่วงที่คนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะให้โชคได้ หรือมีโชคเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรียกว่าพอไปได้ด้วยดี อาจจะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ ความรักจะมีแนวโน้มดีเป็นพิเศษในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคม อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ท่านก็จะต้องระวังคนรักคู่ครองนำพาปัญหาบางอย่างมาให้กับท่านได้ แต่หากท่านมีสติที่ดีและมั่นคงทำอะไรมีความละเอียดรอบคอบ ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นเองนะครับสำหรับคนโสด เดือนนี้ยังถือว่าพอมีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามาได้อยู่ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคม ที่อาจจะมีโชคด้านความรักดีมากเป็นพิเศษ และคนที่เข้ามาในเดือนนี้ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คนลัคนาราศีกันย์แปลกใจได้อยู่เสมอ อย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีกันย์ระวังคนใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ด้วย เพราะอาจจะนำพาปัญหาบางอย่างมาสู่ท่านได้ แต่หากคนลัคนาราศีกันย์มีสติที่มั่นคง และมีความรอบคอบในเรื่องต่างๆ ปัญหาก็จะทุเลาไปได้เองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดมากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาทายประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ